พรุ่งนี้ต้องเข้ากรุงเทพแล้ว กาแฟสามกล่องอร่อยค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย 1 ทุ่มหรือจะไปนอนเลยวะ ไปนอนกรุงเทพเลยดีกว่าไหม เดี๋ยวถามว่า พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องรีบตื่นไง หรือจะไปส่งเลยไหมพี่เก่ง ให้พี่เก่งไปส่ง ไปกรุงเทพเลยดีกว่า ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มถึงกรุงเทพ ขี้เกียจรอ ใช่พรุ่งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นช่วงบ่ายๆจะไปหาซื้อของขวัญให้ ของขวัญขึ้นบ้านใหม่เนาะ อ๋อเมาแล้วเมาแล้วไม่น่าจะ เมาแล้วละสิ เมาแล้วพนักงานเมาแล้ว จบ พนักงานเมาจบ ไปพรุ่งนี้ 11 โมง คุณแพรรี่กินจริงจังมาก คุณแม่ได้รับค่าทำงานหรือยังคะ ช่วยลุ้นเป็นเพื่อนด้วยแล้วกันนะคะ1 ทุ่ม 1 ทุ่ม กินเยอะเดี๋ยวหุ่นไม่สวย สวัสดีครับผมกินก็กินนิดเดียวเนี่ยก็ยังได้อยู่ ยังได้อยู่อีกนิดนึง ยังได้อยู่ค่ะ ยัง <laughs> มันเป็นคำปลอบใจนะคำว่ายังได้อยู่เนี่ย มันเป็นคำพูดปลอบใจตัวเองนะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เท่ากับ น้องปอมไปไหนแล้ว หล่อจังค่ะอาจารย์ อย่าเรียกอาจารย์เลยค่ะ อย่าเรียกอาจารย์เลย ไม่อยากให้เรียกอาจารย์ ตาสองชั้นสวยมากเป็นตาธรรมชาตินะ เพราะว่าเราตาใหญ่มันก็มีตาสองชั้นโดยอัตโนมัติ เราเป็นคนตาโตไง ตาไม่ได้ทำนะคะตาไม่ได้ทำ วิ่งเครื่องวิ่งสัก10 นาทีมันยังไม่มี passion น่ะ มันยังไม่มี passion น่ะตอนเนี้ย ถ้าวิ่งอ่ะดิฉันเป็นคนอย่างนี้นะถ้าเริ่มปุ๊บสตาร์ทก็คือทีเนี้ยจะติดแล้วทุกวันต้องวิ่ง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี passion รอ passion ก่อนนะคะ ตามหา passion ก่อน พระอาจารย์แพรรี่ที่บ้านหนาวไหมคะหนาวนะคะนอกบ้านอากาศเย็น นอกบ้านอากาศเย็น นอกบ้านอากาศเย็น ได้รับกาแฟแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วย กาแฟเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขาย วันนี้ไม่ขายแล้ว พรุ่งนี้ค่อยขาย พอได้หลายกล่องแล้ว วันละนิดวันละหน่อยพอวันละนิดวันละหน่อย โป้ยทำไมอ่ะ สวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะ สวัสดีพี่ป๊อกกี้นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ PK ไหมไม่รู้ค่ะแล้วแต่ความพรั่งพร้อม รอความพร้อมก่อนนะคะ รอความพร้อมก่อน เจ๊จ้อไปเที่ยวกรุงเทพวันนี้เจ๊จ้อไปเที่ยวกรุงเทพวันนี้ สั่งกาแฟรอบที่2แล้วค่ะขอบคุณค่ะ แต่กาแฟอร่อยจริงนะพี่สั่งไปเหอะคุ้มค่า รอคุณแพรรี่คุยกับเจ๊จ้อนางไปกรุงเทพนางกลับวันไหนไม่รู้เนี่ย นางไปกรุงเทพนะกลับวันไหนไม่รู้ ก็ไม่ได้กินเยอะนะทำไมอ้วนจัง รอดูลุ้น PK ทุกวัน ไปหารดน้ำต้นไม้ดีกว่า อุ้ยแบต iPhone ทนมากเลยนะเหลือ50กว่า เหลือ50กว่า วันนี้แม่ไม่อยู่ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะในบ้าน แม่ไม่อยู่แล้ว มีใครค้างบ้างค้างบ่อย ค้างเหรอไม่ค้างนะ เป็นของพี่คนเดียวหรือเปล่า ยายไปให้คีโม ยายไปให้คีโมค่ะ ไปกรุงเทพ ไม่เก็บที่นอนด้วยนะดิฉันตื่นดิฉันต้องเก็บที่นอนให้ ดิฉันต้องพับที่นอนให้ ได้บุญนะ นี่พับที่นอนให้แม่เรียบร้อย สงสัยจะรีบเกินตื่นมาไม่ได้พับที่นอน ตุ๊กตาเพียบเลย ข้างนอกอากาศเย็นค่ะ จะพา จะใครใส่เสื้อให้ ใครใส่เสื้อให้ค่ะ ฮะชบา ใครใส่เสื้อให้หนูคะ ฮะ ใครใส่เสื้อให้เนี่ย ชบา คุยกับแม่ยางคุยกับแม่ยางใครใส่เสื้อให้เนี่ย เนี่ยใส่เสื้อแค่นี้เองเหรอใครใส่ให้ <laughs> ทุกคนนางมีเสื้อใส่ ใครใส่เสื้อให้หล่อนเนี่ย ใครใส่เสื้อให้หล่อน ฮะ โอ้โหอากาศเย็นนะที่นอนสบายเลย ยังไม่หนีค่ะทุกคนเพราะว่าทำหมันแล้วแล้วเป็นตัวเมีย แต่ว่าลูกเขาว่าหนีไปแล้วไอตัวไอทอง ไอทองหนีไปแล้วไปติด ไอทองหนีไปแล้ว ไอทองติดตัวเมียแล้วก็ไม่กลับบ้านอีกเลย ทองติดตัวเมียอันนี้น่าจะร้อนเกินไปไหมใช่ไหมใบไหม้เนี่ยเนาะ ทุกคน ใบไหม้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ามันร้อนเกินไป ใช่ตัวผู้หนีไปแล้วค่ะตัวผู้หนีไปแล้ว เนี่ยใบไหม้ น่าจะร้อนเกินไป แน่นอนเลย น่าจะร้อน ใบเลยไหม้เลย เนี่ยใบไหม้เลยอะกรอบเลยอะ ไปส่งกรุงเทพหน่อย ไปส่งกรุงเทพหน่อย เออเมาซะหาย ฮะแจ้งที่เก่งบอกว่าไปส่งไปกรุงเทพหน่อย
ใครเมา
ติดเก่งไง เมาแล้ว
เดี๋ยวน้ำมันเก่ง
มันก็กินเบียร์แล้วไง บ้านสวยนะคะขอบคุณค่ะนี่เห็นไหม ถ้าแดดแรงไม่ได้ ต้นนั้นน่ะเดี๋ยวต้องย้ายละ นางอยู่ไม่ได้แดดแรงเกินไป ต้องย้ายที่ให้นาง ไม่งั้นเดี๋ยวตายซะเสียดายอ่ะ ยังไม่หายค่ะพี่มัน โรคมะเร็งมันยากมันก็ต้องดูแลไปเรื่อยๆ มันต้องดูแลไปเรื่อยๆอุ้ยคุยตกใจขอบคุณค่ะ พี่ทองนาลีขอบคุณค่ะ พี่ทองนาลีขอบคุณนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องย้ายต้นนี้ ต้นนี้น่าจะโดนแดดเยอะไป โดนแดดเยอะ อย่าหาที่ไว้ให้มันก่อน เดี๋ยวหาที่ไว้ให้มันก่อน ต่อไปบ้านนี้ใครอยู่พ่ออยู่ค่ะ พ่ออยู่แล้วก็ต่อไปถ้าไม่มีคนอยู่ก็จะทำเป็นให้คนมาพัก ให้คนมาพักค่ะ แม่บ้านคนเดียวมันไม่ได้ใหญ่มากทุกคนบ้านมันไม่ได้หลังใหญ่อะไรเอ่ย ไม่ได้2 ชั้น 3 ชั้นเลยบ้านหลังเดียว2 ห้องเอ้ยห้องนอนเดียวด้วยซ้ำ1 ห้องนอนด้วยซ้ำแต่ก่อนน่ะถ้าไม่นับว่าต่อห้องนอนข้างหลัง บ้านมันไม่ได้หลังใหญ่อะไรเลย นอนลง หงายท้อง หงายท้องยังกินข้าวเหรอกินข้าวกันเหรอลูกหึ เอ้ย กินข้าวเหรอ กินข้าวเหรอคะไหนนอนจินอนหาแม่หน่อยหงายท้องหน่อย <laughs> เอ๊ะไม่ใส่เสื้อเหรอ หนาวป่ะ กินข้าวกับพี่โอเลี้ยงเหรอ โอ้ยกินข้าวกับพี่โอเลี้ยงเหรอ โอ้ยพี่โอเลี้ยงไปแล้วพี่โอเลี้ยงไปแล้ว พี่โอเลี้ยงไปแล้วพี่โอเลี้ยงไปแล้ว อ๋อผัดกันกินเขาผัดกันกิน เขาผัดกันกิน โน่นไอโว ไอโวอีกแล้วไอโว นี่ฮะอันนี้ตอนเย็น ใช่ทุกคนมันอ้วนมากทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ 2,000 คน ติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะ เราจะได้เจอกัน วันว่างๆไม่ใช่เบิร์ดวันว่างๆนะคะแต่ว่าเป็นแพรวันว่างๆแพรวันว่างๆเราจะมาเจอกัน พบกับแพรวันว่างๆ ติดตามแล้วค่ะ ตามทุกช่องไม่ค่อยแจ้งเตือนมันเป็นแบบนี้แหละค่ะ มันเป็นแบบนี้แหละ เนี่ยยังไม่ทันทุ่มเลยอ่ะเห็นไหม มืดไปหมดเลย ยัง
ได้ไปตองไหมครับ
อย่าเลยอย่าตองอย่าตองเลย ไอ้มาเล่นแต่เกม ไอ้มาเล่นแต่เกม ไอ้มาติดเกม มืด อ่ะไฟอะไร ไฟอะไร ไฟอะไรคะ คอกม้า คอกม้าค่ะ ควันอุ้ยพระจันทร์สวยมากเลยวันนี้ พระจันทร์สวยมาก แม่น้องก็เป็นมะเร็งค่ะตอนที่พี่แพรรี่รู้ว่าแม่เป็นมะเร็งพี่แพรรี่ทำยังไงคะไม่ทำอะไรเลยค่ะ ก็พยายามหาวิธีช่องทางวิธีการรักษาให้ดีที่สุด ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ทำเหมือนแม่ไม่ได้ป่วยแต่ว่าก็ให้แม่รักษาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ หาตังค์เยอะๆค่ะ ตอนที่รู้ว่าแม่ป่วยคือต้องขยันแล้วก็หาเงินไว้เยอะๆ เตรียมตังค์ไว้รักษาเยอะๆจะได้ไม่เดือดร้อน เวลาที่ต้องใช้เงินต้องให้คีโมต้องให้ยามุ่งเป้า เราจะได้ไม่เดือดร้อนแม่จะได้ไม่ลำบาก ไม่เจ็บปวด
หมาไปนู่นแล้วก็ดึงมาแล้วก็ล็อกไง
นี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกแค่ ไม่ต้องพูดถึงอะไรหรอกทุกคนแค่อันนี้ แค่เวลาเข้าโรงพยาบาลอะ แค่ห้องธรรมดากับห้องพิเศษอะวิธีปฏิบัติก็ต่างกันแล้วนะดิฉันจะบอกให้ นอนห้องรวมกับนอนห้องพิเศษอะ คนละเรื่องเลยนะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอะวิธีการปฏิบัติกับคนป่วยอะ บอกให้ เจอมาแล้วกับประสบการณ์ เจอมาแล้วค่ะกับประสบการณ์ โอ้อยู่ห้องพิเศษพอรู้ว่าเป็นแม่เราโหดูแลดีมาก แต่นอนห้องรวมอะแต่นอนห้องรวมนะ รู้ไหมว่าวันหนึ่งอะเจอคนไข้เยอะมันเหนื่อยนะเหนื่อยมึงจะมาทำทำไมล่ะ เขาไม่ได้มึงมาทำฟรีนี่มันไม่ใช่เป็นงานจิตอาสานี่มึงได้เงินเดือนอะ เหนื่อยมึงก็ลาออกไปอยู่บ้านไปทำอาชีพอื่น มึงจะมาทำทำไมผู้ช่วยพยาบาล มึงไม่ได้ทำฟรีมึงได้เงิน เหนื่อยมึงก็ออกไปค่ะ ไปทำอาชีพที่ไม่เหนื่อยนอนอยู่บ้านค่ะไป <laughs> ก็มันบ่นแบบนี้ก็มันบอกมันบ่นแบบนี้ รู้ไหมเนี่ยว่าคนไข้เยอะมันเหนื่อยนะเอ้า รู้ว่ามันเหนื่อยแต่มันเป็นหน้าที่คุณนี่ มันไม่ใช่เรื่องที่คนไข้เขาจะต้องมารับรู้นี่ มันเป็นเรื่องของกูป่วยแล้วกูจะต้องมารับรู้อีกเหรอว่ามึงเหนื่อยไม่เหนื่อยงงมาก <laughs> ก็กูป่วยอยู่อ่ะกูป่วยกูก็อยากได้รับการบริการที่ดีกูต้องมานั่งรับรู้กับความทุกข์มึงตกลงใครจะต้องมาเป็นทุกข์เนี่ยระหว่างคนป่วยกับคนดูแลคนป่วย <laughs> งงเหมือนกันนะบางทีไม่เข้าใจ ทุกคนมีเงินทำประกันไว้เถอะทำประกันไว้นะคะ ถ้าพอมีตังทำประกันไว้เถอะประกันสุขภาพเจ็บป่วยรักษาดีๆนะยังไงก็ดีกว่านะ ไหนๆชีวิตอะ พูดไว้เลยนะชีวิตอะ เกิดมาครั้งหนึ่งแล้วทำงานเก็บเงินแล้ว เสียกับเรื่องอื่นได้นะคะซื้อประกันดูแลตัวเองนะ ทุกคน ซื้อประกันดูแลสุขภาพตัวเองไว้นะคะเวลาเจ็บป่วย จะได้แบบเข้าถึงการรักษาที่มันดีๆ ให้มัน ชอบแวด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  ไม่รู้จะแวดแวดแวดทำไม ตอนแม่ดิฉันป่วย มีเงินเหรอ จะไปรักษากรุงเทพอ่ะจะไปโรงพยาบาลกรุงเทพอ่ะมีเงินเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ต้องส่งถูกส่งตัวกลับมาอยู่ดีนั่นแหละจะไปอ่ะ ทำให้ได้อ่ะใบส่งตัวทำให้ได้นะแต่มีเงินเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ก็เรื่องของกูหน้าที่มึงก็คือทำใบส่งตัวค่ะไม่ใช่มีหน้าที่มาซักประวัติ สรุปมึงเป็นอะไรมึงเป็นหมอหรือว่ามึงเป็นเจ้าหน้าที่อำเภอ สรุปมึงเป็นอะไรมึงเป็นหมอหรือเป็นเจ้าหน้าที่อำเภอมึงจะมาซักประวัติ <laughs> เอ้าก็มันพูดอย่างนี้จริงๆมันพูดอย่างนี้เลยมันพูดแบบมีเงินเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ จะไปโรงพยาบาลกรุงเทพอะมีตังค์เหรอ ถ้าไม่มีตังค์เดี๋ยวก็ถูกส่งกลับมาอยู่ดีแหละ <laughs> มันพูดอย่างนี้เลย แล้วมันก็ไม่ผ่ามันไม่ยอมผ่ามันผ่าไม่ได้ ก้อนเนื้อแม่ตรงช่องท้องอ่ะมันปล่อยให้ก้อนเนื้อใหญ่มากโตจนมันก็ไม่ให้อะไรให้คีโมก็ให้ไม่ถูกให้ยาไม่ถูกก้อนเนื้อไม่ยุบ จนปล่อยให้ก้อนมันโตทำอะไรไม่ได้จนดิฉันแบบหมดหนทางแล้วพอดีตอนนั้นดิฉันแบบรู้จักผู้ใหญ่คนนึง เขาแบบเขาอุปถัมภ์โรงพยาบาลจุฬาอยู่ไง เขาอุปถัมภ์เขาก็จะมีสิทธิ์ของผู้ป่วยไง ผู้ให้การอุปถัมภ์โรงพยาบาลน่ะบริจาคเงินน่ะ สร้างอาคารสร้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยช่วยเดินเรื่องให้อะไรให้ เดินเรื่องให้โอ้ไม่งั้นแม่ตายไปแล้วบอกตรงเลยแม่ตายไปแล้วเพราะว่ามันไม่ผ่าให้มันบอกผ่าไม่ได้ ไม่ผ่าให้ ไม่ยอมอันนี้ จนมาได้อาจารย์หมอกิจ จำชื่อได้เลย ชื่ออาจารย์หมอกิจเก่งมากอาจารย์หมอกิจโรงพยาบาลจุฬาเก่งมาก อาจารย์หมอกิจค่ะ อาจารย์หมอกิจ อยู่จุฬาเก่งมาก เขาก็พยายามผ่าเลาะชิ้นเนื้อเลาะอะไรออกมาจนหมดเลย เนื้อที่มันเป็นเชื้อร้ายอะทุกคน ก็เลยอาการแม่ก็เลยทรงตัวแล้วก็ สามารถประคับประคองมาได้จนถึงทุกวันนี้ ประคับประคองมาได้จนถึงทุกวันนี้ อยากผ่าใช่ไหม อยากผ่าตัดใช่ไหมจ่ายตังมาค่ะค่านอกเวลา นะ แต่ถ้าปกติ ผ่าได้ไหมได้แต่รอคิวนะ ได้คิวเดือนไหนไม่รู้นะคะรอไปก่อนนะแต่อยากผ่าเร็วไหมอ๋ออยากผ่าเร็วเหลือจ่ายมาค่ะเดี๋ยวผ่าได้นอกเวลา แต่ต้องเสียค่านอกเวลานะ เสียค่านอกเวลาค่ะผ่าให้ได้ค่ะ แต่จ่ายตังมานะคะนอกเวลา ตลกป่ะตลก ตลก แต่ถ้าในเวลาต้องตามคิวค่ะรอไปเถอะ2 เดือน พอดีอ่ะ เนื้องอกใหญ่เท่าลูกนิมิตพอดีรอ2 เดือน รอผ่า2 เดือนก็เนื้องอกก็ใหญ่เท่าลูกนิมิตพอดีค่ะ เนื้องอกก็ใหญ่เท่าลูกนิมิตพอดี เนื้องอกก็คือเนื้อมะเร็งไงเชื้อมะเร็งไง เชื้อมะเร็งไงคะ